นะครับหลังจากที่เราได้ นำเอาธาตุประกอบกับปัจจัย ประกอบกับวิภัตติแล้ว ต่อไปเรื่องของการแปล นะครับของประโยคเหตุกัตตุวาจก ถ้าจะไป นั่งสังเกตเอาง่ายๆก็ทำได้อยู่ แต่มันไม่ลึกซึ้ง มันไม่แตกมันไม่แตกฉานครับ นี่มาดูว่า ประโยคเหตุกัตตุวาจกนั้นเนี่ย ในหนังสือ เขาบอกว่า บอกว่าอะไรครับกิริยาศัพท์ใด นะเล่มสีเหลืองนะเล่มสีเหลืองเขาบอกว่ากิริยาศัพท์ใด กล่าวผู้ใช้ ให้ ผู้อื่นทำ คือแสดงว่าเป็นกิริยา ของผู้ใช้ให้ ผู้ อื่นทำนั่นเองกิริยา ศัพท์นั้นชื่อว่าเหตุกัตตุวาจก นะมันเป็นอย่างนี้ครับ เราอ่านจากข้อความนี้ คำว่ากิริยาศัพท์วันก่อนอธิบายไปแล้ว กิริยาศัพท์คืออะไรครับ กิริยาศัพท์คืออะไรครับ
กริยาศัพท์คือคำที่แสดง
กิริยาศัพท์คืออะไร
คำที่แสดงอาการ
ตามความเข้าใจของเรา
คำที่แสดงอาการ
ศัพท์ที่แสดงอาการ อาการอะไรครับ กิริยาศัพท์กิริยาศัพท์คืออะไรกิริยาศัพท์ ถ้าแปลตามศัพท์ตามความหมายคือศัพท์ที่บ่งบอกถึงการกระทำ ไม่มีในความหมายในตัวหนังตัวอักษรนี่นะครับ คำว่ากิริยาศัพท์ ความหมายก็คือ ธาตุ ที่ประกอบด้วยปัจจัยและวิภัตติอาขยาต ธาตุ ที่ประกอบด้วยปัจจัย และวิภัตติอาขยาตก็ที่เราประกอบมาเมื่อกี้นี่ไงครับเรียกว่ากิริยาศัพท์ เนี่ยที่ประกอบมาเมื่อกี้ทั้งหมดอ่ะ ตั้งแปดสิบกว่าข้อเนี่ยเกือบแปดสิบข้อนั่นแหละครับคือกิริยาศัพท์ และกิริยาศัพท์ตัวนี้เนี่ยมันบ่งบอกอะไรครับ บ่งบอก บอกอะไร กิริยาจะบ่งบอก บอกบอกอะไรยุทธภูมิ กิริยาบอกอะไร ฮะ กิริยาบอกความทำ ความทำนะ กิริยาศัพท์ใดกล่าว กิริยาศัพท์ใดกล่าวความทำไม่ใช่ ยังยังไม่ถูกดีชัยวัฒน์ กิริยาบอกอะไรครับ เอานี่ถามเน้นเก่าเจาะเน้นเก่านะไม่ต้องถามเน้นใหม่แล้ว ฮะ ตอบมาเลยครับตามความเข้าใจ กิริยานี่จะบอกอะไรในการแปลหนังสือ วาจกอ่ะธรรมนูญบอกว่าบอกวาจกถูกส่วนหนึ่งครับ ถูกอยู่แต่ก็ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
แสดงความกระ
ใน การบอกวาจกเนี่ย กิริยามันจะเป็นตัวบ่งบอก บอก ประธาน ประธานครับ ทำไมมันต้องบ่งบอกประธาน เพราะติอันติใช้ ประธานที่เป็นนามทั่วไป สีบอกตะวังมิบอกอาหังทะบอกตุมเหมะบอก มาอย่างนี้ครับ ฉะนั้นกิริยาศัพท์ใดกล่าวผู้ใช้ให้ผู้อื่นทำนั้นแสดงว่ากิริยาของตัวอะไรของตัวประธาน ตัวนี้กิริยาศัพท์ใดกล่าวกล่าวก็คือการกระทำของตัวประธาน ของตัวประธานเนี่ย ตั้งแต่กัตตุวาจกกัมมวาจกภาวะวาจกเหตุกัตตุวาจกเนี่ยก็คือ กิริยาของตัวประธาน ว่าตัวประธานมันทำอะไร กิริยาตัวนี้บอกว่าตัวประธานเป็นผู้
ใช้
ใช้ เป็นผู้ใช้ ให้คนอื่นทำความหมายต่างจากกัตตุวาจกอย่างไรครับ อ่ากัตตุวาจกบอกว่ากิริยาศัพท์ใด กล่าวผู้ทำ และเหตุกัตตุวาจกบอกว่ากิริยาศัพท์ใดกล่าวผู้ใช้ให้ผู้อื่นทำต่างกันยังไง กัตตุวาจก นั่นแสดงว่าตัวประธานเป็นผู้ อ่าเป็นผู้ทำเอง ลงมือทำด้วยตัวเองแต่เหตุกัตตุวาจกตัวประธานเป็นผู้ ใช้ให้คนอื่นทำนี่ครับนี่คือข้อแตกต่างกันเลยนะครับ เขาก็เลยบอกว่าคือแสดงว่าเป็นกริยาของผู้ใช้ผู้อื่นทำนั่นเอง มันก็ซ้ำๆแต่ถ้าเราเข้าใจว่ากัตตุวาจกประธานเป็นผู้ทำเองเหตุกัตตุวาจกประธานเป็นผู้ใช้ให้คนอื่นทำถ้าเข้าใจอย่างนี้ปุ๊บ การแปลหนังสือมันจะง่ายขึ้นอีกระดับหนึ่ง อ้าวทำไมถึงง่ายเพราะว่า ในเหตุกัตตุวาจกนั้นประธานเขา ไม่ได้ทำเองแต่เขา ใช้ ให้คนอื่นทำใช้ให้ใครก็ได้ คำว่าใช้ให้ทำเนี่ยมันมีความหมายต่อไป ตรงคำแปลครับ ตรงนี้ เพราะมันจะเกี่ยวเนื่องแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นเหตุกัตตุวาจกเราก็ต้องมองย้อนไปที่ตัว ปัจจัย ปัจจัยเท่านั้นถึงจะบอกวาจกได้ ตัวอื่นบอกไม่ได้เลยครับ บอกไม่ได้ดังนั้นเนี่ยไอ้ตัวปัจจัยเนี่ยมันจึงเป็นตัวส่งสัญญาณ คำแปลมาให้เราแปล ว่าตรงนี้นักเรียนเนี่ยกิริยาศัพท์ตัวนี้นักเรียนจะต้องแปลว่า ให้ ต้องมีคำว่าให้ครับถ้าไม่มีคำว่าให้ตัวเดียวผิดวาจกผิดวาจกเสียอะไร หกแต้ม โอ้โหหกแต้มนี้หัวใจแทบวายนะนักเรียนบาลี ทำผิดหกแต้มทำไมถึงตกกันจังเลย ก็เพราะว่า ถ้าผิดหกแต้ม สองครั้งก็เรียบร้อยแล้วไม่รอดนะ
อา
นะครับ ดังนั้นไอ้ตัว กิริยาที่เราประกอบมาเมื่อกี้นี้ถ้าเรามองออกเป็นเน นยะนาเปนาปยะปั๊บมันจะส่งผลมาถึงคำแปลครับ คำแปลทุกตัวจะต้องมีคำว่า ให้ นี่ครับ ถึงเป็นสัญญาณบอกว่านี่คือเหตุกัตตุวาจก นะครับ เรียกว่ากิริยาที่แสดงถึงผู้ใช้ให้คนอื่นทำ เจาะลงมาที่รายละเอียดอีกครับ มาที่โครงสร้างของประโยคภาษาบาลีครับ โครงสร้างของประโยคภาษาบาลีหนึ่ง สอง สาม สี่นี่คือตัวหลักๆของโครงสร้าง ท่านวิทยาหายเนาะวันนี้ นี่คือตัวหลักๆของโครงสร้างนะครับ มันจะขาดตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้เลยนะครับเหตุกัตตุวาจก ตัวที่หนึ่งตัวเหตุกัตตาเหตุกัตตาตัวนี้ก็คือ ตัวประธาน มันเป็นประธานนั่นเองนะครับถ้ารูปไหนไม่เข้าใจว่าเหตุกัตตามันคืออะไรเราก็เขียนข้างบนว่าประธาน ผม ต่อข้างหลังด้วยคำว่าอันว่า คือตัวเนี้ย ตัวที่หนึ่งตัวเนี้ยจะแปลว่าอันว่าไอ้ตัวที่แปลว่าอันว่าก็คือตัว ประธาน ตัวที่สอง ตัวการิตกรรมะไม่เคยได้ยินในเรียนมา จนกระทั่งเข้าพรรษามาจะครบหนึ่งเดือนแล้ว เพิ่งได้ยินครั้งแรกนี่แหละการิตกรรมะ ตัวการิตกรรมะคือตัวที่แปลว่า
จำ
ยัง และตัวที่แปลว่ายังเนี่ยถามว่ายังมันเป็นวิภัตติอะไรครับ ทุติยาวิภัตติครับ ตัวนี้เนี่ยที่เรียกชื่อว่าการิตกรรมะผมจำเป็นนะครับที่จะต้องเรียกและแนะนำให้รู้จักว่ามันคือการิตกรรมะเพราะ เดี๋ยวขึ้นประโยคสามท่านทิ้งไม่ได้เลยคำนี้ สู้เรารู้เสียแต่ตอนนี้จะดีกว่าไปงมเอาประโยคสามอีกทีหนึ่ง พอไปถึงประโยคสามนะบอกการิตกรรมะนะมองหน้ามองหลังคืออะไรไม่รู้จัก ตอนนี้เนี่ยมีอะไรก็ใส่ใส่เข้าไปก่อน <laughs> เดี๋ยวมันรื้อฟื้นมันเองมัน จำได้เองแต่พอเป็นแล้วเราไม่อยากค้นคว้าครับ เป็นแล้วก็ อาศัยว่าครูบอกยังไงก็ว่าไปอย่างนั้นมันมันเริ่ม ขี้ขึ้นสมองนะขี้เกียจนะ มันเริ่มขึ้นสมองนั้นตัวการิตกรรมะนะแปลว่าอย่างครับ เป็นทุติยาวิภัตติเอกาก็ได้เป็นพหุก็ได้นะครับแล้วมันต้องอยู่ตำแหน่งนี้นะ ตำแหน่งนี้นะครับ สาม ตัวกรรมะอ้าวเจอเป็นครั้งที่สอง ในกตุวาจกก็เจอ ในกตุวาจกก็เจอนะครับกรรมวาจกก็เจอ นี่มาเจออีก กรรมะคือตัวที่แปลว่า ซึ่งหรือตัวที่ถูกกระ ทำ จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ถูกกระทำนะแปลว่าซึ่งนะครับตรงนี้และตัวสุดท้ายคือตัวกิริยากุมภาคซึ่งกิริยากุมภาคนี้เราจะรู้ว่ามันเป็นเหตุกัตตุวาจกได้ ก็ด้วยการสังเกตอะไร สังเกตอะไรครับจึงจะรู้ว่าเป็นเหตุกัตตุวาจกได้ สังเกต
เรือ
สังเกต เวลาไป สวดมนต์ฉันเพล โยมก็จะถวายอะไร
สังฆทาน
ปัจจัย <laughs> ก็ต้องสังเกตปัจจัยครับ <laughs> สังเกตปัจจัยนะครับแล้วปัจจัยมันคืออะไรล่ะครับของเหตุกัตตุวาจกคือ คือ คือ ลืมแล้วล่ะหายไปแล้วมาเมื่อกี้ไปหมดแล้ว เนนยะนาเปนาปยะสี่ตัวเนี่ย ที่มันฝังอยู่ในกิริยากุมภาค ที่เราประกอบมาเป็นรูปสำเร็จนั่นแหละ ถ้าเรารู้จักเราเข้าใจเรื่องการแยก เราก็จะบอกได้เลยว่านี่คือกิริยากุมภาคของเหตุกัตตุวาจก นะครับแล้วรู้แล้วยังไม่พออีกนะไอ้ตัวกิริยาเนี่ยมันยังแปลว่า ให้ ต้องให้ครับต้องมีคำว่าให้หนึ่งตัวไม่มีก็เดี๋ยวเจอดีเนี่ย เจอดีครับอ้าวทีนี้ ตามโครงสร้างที่อธิบายไป แถวบนนี้แล้วก็มาดูแถวนี้ นะครับหนึ่ง ประธาน สองการิตกรรมะ สามกรรมะ สี่ กิริยากุมภา ในเวลาแปลเราก็แปลหนึ่งนะครับ สามิโก อ่านว่านาย สูทัง ยังพ่อครัว ปาเจติ ให้ คำว่าให้นะมันต้องมาโดยอัตโนมัติด้วยอำนาจของเหตุกัตตุวาจก หุงอยู่ โอทนังซึ่งข้าวสุก นะครับ
เริ่มเข้าห้องน้ำแล้วครับ
แล้วตรงนี้นะครับโครงสร้างของคำแปล ผมวงเล็บไว้ข้างหลังว่า นักเรียนจะต้อง จำให้แม่นนะอันว่ายังให้ซึ่งอันว่ายังให้ซึ่งอันว่ายังให้ซึ่งแต่ในเหตุกัตตุวาจกนี้เนี่ยมันจะมีสกรรมธาตุก็ได้ไม่มีก็ได้เพราะฉะนั้นมันจึงเหลือสามตัวหลักครับ อันว่ายังให้อันว่ายังให้อันว่ายังให้ ถ้ากิริยาตัวไหนมีคำว่าให้เนี่ย วิธีการสังเกตของเรานะครับให้สังเกตไปที่คำแปล คำแปลมันจะมีคำว่า ให้ มีครับให้ แล้วเหตุกัตตุวาจกมันใช้ไปทั่วนะ เดี๋ยวกิริยาในระหว่างมันก็ใช้มันก็ใช้แบบนี้แหละครับก็ใช้ปัจจัยสี่ตัวนี่นะสี่ทหารเสือนี่นะ แต่ใช้เอาไปเอามาแล้วเรางงเองครับ มันสุดยอดเลยนะ อ้าวมาดูตัวอย่างเศรษฐีบุคลังทานังกาเรติ ถ้าว่าตามโครงสร้างแล้ว มีรูปไหนบ้างที่ ไม่รู้ว่า ในบรรดาคำสี่คำนี้นะครับ เศรษฐีปุคลังทานังการาเปติ สี่คำนี้ตัวไหนแปลเป็นตัวที่หนึ่งตัวไหนแปลเป็นตัวที่สองตัวไหนแปลเป็นตัวที่สามรูปไหนไม่รู้ยกมือขึ้น นี่ผมอธิบายมาครึ่งชั่วโมงแล้วถ้ายังไม่รู้นะ ผมต้องกลับไปนอนแล้ว โอ้โห โอ้โหโอ้โห มีไหมครับ เศรษฐีปุคลัง ทานังการาเปติ ตอนนี้เนี่ย นักเรียนอาจจะแปลออกบ้างแปลไม่ออกบ้างตรงนั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญตรงแปลออกและแปลไม่ออกแต่มันสำคัญตรงที่ว่าตัวไหนแปลเป็นตัวที่หนึ่งตัวไหนแปลเป็นตัวที่สองตัวไหนแปลเป็นตัวที่สามและตัวไหนแปลเป็นตัวที่สี่ มีใครไม่รู้บ้าง ยกมือขึ้น รู้หรือไม่รู้ณรงค์ฤทธิ์ ดูมันทำ <laughs> รู้หรือไม่รู้ครับ
รู้ครับ รู้ครับ
ไหนครับ
รู้ครับ
เสถีกร ว่าไง รู้ไหมครับ อ้าวรู้เฉลยมา ตัวไหนแปลเป็นตัวที่หนึ่ง
ปิตาเป็นตัวที่หนึ่ง
ไม่ไม่เอาเศรษฐีนี่
ปุกลังตัวที่สามกาลาปฏิตัวที่สี่กาลาเปติตัวที่สี่
เป้ ไม่ใช่เป้นู่นเป้นี่เป้นี่ ตัวไหนแปลเป็นอ้าว สิทธิกรเอาใหม่สิตัวที่หนึ่งคือ ตัวที่สองคือ ตัวที่สามคือ Yes sir <laughs> อะไรนี่เอาเอาแสดงว่าไม่ได้เนี่ยเอ๊ะเอาเอาไล่จากตัวเล็กกัน สามเณร ธัญวุฒิ เอาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ แบงค์ไว้ไงแบงค์เข้าห้องน้ำนะ ผมไม่ได้ตามไปสอนในห้องน้ำนะ <laughs> รู้ไหมอันไหนแปลเป็นที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ อ่า ทำเป็นรู้นะทำเป็นรู้เอาเอาเอาก็ไม่เป็นไรนะ ก็ให้รู้กันแล้วกันว่าเหตุกัตตวาจกเนี่ย แปลเป็นตัวที่หนึ่งคือ เศรษฐีตัวที่สองคือ ตัวที่สามคือ ตัวที่สี่คือ เศรษฐีต้องแปลออกสำเนียงว่า บุคลังต้องแปลออกสำเนียงว่า การาเปติต้องแปลออกสำเนียงว่า และทานังต้องแปลออกสำเนียงว่า นี่ครับจำตัวนี้เอาไว้ แล้วมันมีอยู่สองแบบนะคือสักกรรมธาตุกับอกรรมธาตุซึ่งเราจะได้แปล ตามตัวอย่างต่อไปนะครับ